รัฐมนตรีรับทราบมาตรการยกเว้นวีซ่า 93 ประเทศนะคะแล้วก็เพิ่ม Destination Thailand Visa เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไทยด้วยค่ะ นางสาวอัยรินทร์ พันฤทธิ์รองโฆษกรัฐบาลบอกว่าคณะรัฐมนตรีมีมติรับทราบมาตรการและแนวทางในการตรวจลงตราหรือวีซ่าเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจประเทศครอบคลุมทั้งระยะสั้นระยะกลางและระยะยาว ซึ่งดำเนินการไปหลายแนวทางนะคะอย่างเช่นยกเว้นการตรวจลงตราให้นักท่องเที่ยวจาก 93 ประเทศให้อยู่ในราชอาณาจักรได้ไม่เกิน 60 วันขยายประเทศที่สามารถขอวีซ่าณจุดตรวจคนเข้าเมืองและการเปิดตัววีซ่า DTV หรือว่า Destination Thailand Visa เพื่อให้ชาวต่างชาติที่ทำงานทางไกลพำนักในประเทศไทยได้อย่างถูกกฎหมายนอกจากนี้ยังเพิ่มวีซ่าประเภท ED+ อนุญาตให้คนต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรเพื่อศึกษาหรือศึกษาและทำงานเป็นกรณีพิเศษรวมทั้งการพัฒนาระบบ e-visa เพื่อให้บริการด้านการเดินทางครอบคลุมทุกสถานการณ์และเชื่อมโยงการให้บริการผ่านสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลไทยทั่วโลกรองรับการเปิดรับนักท่องเที่ยวในอนาคตส่วนมาตรการที่อยู่ระหว่างดำเนินการเพิ่มเติมก็คือขยายวีซ่า on arrival ระยะที่ 2 และการปรับหลักเกณฑ์วีซ่าสำหรับการพำนักระยะยาวของกลุ่มผู้สูงอายุซึ่งรัฐบาลเชื่อว่าทุกมาตรการจะช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางส่งเสริมภาคการท่องเที่ยวและสนับสนุนการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศให้เติบโตได้อย่างยั่งยืนค่ะ